ตัวนี้เข้าไป สองข้างนะครับ ยึดติดตั้งโดยใช้ข้อเสื่อตายล็อกให้แน่นนะครับจากนั้นในส่วนของนั่งร้านของเรา มันจะแข็งแรงทันทีครับ เนี่ย นั่งร้านของเรามันจะแข็งแรงทันที เลื่อนถอยครับถอยมา หมุนให้พี่น้องดูหน่อยสิมันหมุนได้หรือเปล่าหมุน เอาสัก360องศาไปเลย360องศาไปเลย easy easy ครับ